โอเคแล้วก็สมครับก็ห่างหายจากการอัดคลิปอย่างยาวนานนะฮะ และก็ความเครียดนะฮะตอนนี้ save หายครับ ยอดไปเลย อันนี้ก็อัปเดตเป็นเวอร์ชัน 1.1.6 แล้วนะฮะ ไม่ให้หรอก เหมือนเดิม เอาละ ด้วยความที่ save หาย <laughs> ต้องเล่น save อื่นแทน เอาละ ปึ๊บ เช็คดูซิ ว่าเราต้องทำอะไรบ้าง วัด อ๋อ โอเคดูแล save หาย หนึ่ง นะครับก็ตอนนี้ก็จะปิด เทอมแล้วล่ะก็น่าจะมีคลิปลง เหมือนเดิมปกติ แล้วก็หายตัวไปเหมือนเดิม <laughs> แล้วมาเล่นใหม่ก็ ชีวิต ปึ๊บ มึงเงียบ โอเคคุย ต้องเล่นด้วยความเร็วสูง ปึ๊บ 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 จึบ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  เอาล่ะก่อนที่เราจะไปทำการภารกิจ หลัก เราไปภารกิจรองดีกว่า ก็มีคนถามเข้ามานะครับว่าภารกิจ12มาทำยังไงนะฮะก็ ไปเลยครับ โรงพยาบาล เปลี่ยนชุดก่อน ปึ๊บ ก็ขึ้นไปที่ชั้น2ปึ๊บ แล้วก็คุยกับพยาบาล นะครับ เอาล่ะตอนนี้เราก็ไปที่ร้านขาย บะหมี่ <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บ ดึงดึง แล้วก็มาที่ตัวละคร ตัวนี้นะครับตัวนี้เธอจะให้เราเอาแก้วเบียร์นะครับไป เติม โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ก็คือน้องสาวของคนคนนี้นะครับคือจะ เป็น ที่ไล่ผีอ่ะเติมเบียร์ให้ก่อน ปึ๊บ ใส่สารพิเศษเข้าไป ปุ๊บ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เอามาให้ ขอบคุณเอาละ ฉากให้เกิดขึ้นต้อง หยุดไว้ก่อน ปุ่มไหนวะไม่ได้อัดนาน โอเคเมื่อจบฉากเฮดนะครับก็เธอก็จะบอกว่าน้องสาวจะอยู่ห้องถัดไปนะครับก็จะคือห้องนี้ ก็ไปไฟกับน้องแล้วก็ ทำให้เกิดฉากเฮดนะครับ ไปตีเอากดปุ่มไหนว่าตี นี้ โอ้โหกระตุกเลยนะ เก็บของกันก่อนตึ๊บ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  ปับ โอเคก็ หยุดอีกแล้ว <coughs> เอาละเมื่อจบฉากเฮดนะครับเธอก็จะได้สติกลับมาก็จะบอกให้เธอไปที่โรงพยาบาล นั่นแหละ ก็กลับไปคุย ปึ๊บ เอ้ยค้างค้าง จืบ ดึงดึงดึง โดดเข้าไปโดด ปึ๊บ ก็เข้าที่โรงพยาบาล โอเคตอนนี้ก็จะมีฉากเฮดอีกหนึ่งฉากนะครับก็หยุดไปก่อน ลืมไปเลยมีหมวกนี้แล้วนี่หว่า ปึ๊บ โอเค ก็เป็นอันจบกับ quest ที่12เรียบร้อย ไป ลุย quest หลักต่อ ปึ๊บ quest หลัก quest หลัก โอ้ให้มาร์ค โอเค Come on man What the fuck ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เออ นี่ เอาเรียบร้อย กลับไปคุยกลับไปคุย โอ้ให้มัก จืบ ต่อไปก็กลับไปเอาไม่ใช่ดิ กลับเอาตั๋วไปให้ ไม่อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งผม แต่ตัวผม โอ้ยค้าง รับไป เอาละ ชืบยิงเข้าไปข้างหลัง แพทนี้มันแก้บั๊กชุดแล้วนี่หว่าลืมชิบหายแล้ว โอ้จะกันอะไรขนาดนั้นล่ะพี่ โอเค โอ้สวัสดีครับคุณตำรวจ โอ้จะบล็อกอะไรกันครับนักหนาฮัลโหล ตำรวจมาแจมอีกขอร้อง ผมไม่เกี่ยวครับผมไม่เกี่ยวผมขอโทษผมไม่เกี่ยว เอาละ ปึ๊บ ชั้นบนสุดโอเค โหต่อไปก็ฉากเฮดอีกขอร้อง โอเค หยุดไว้ก่อนแล้วกัน เอาล่ะ เมื่อเคลียร์ตรงนั้นได้เราก็ต้อง โอเคมาแล้วตึ๊ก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  ต่อไปนะครับถึงตรงนี้แล้วน่าจะตรงที่เล่นค้างไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ก็คือเราต้องไปที่หน้าร้าน ขาย บะหมี่ตื้อตื้อตื้อจะมีคนนอนอยู่ นะครับ โอเค พาเธอกลับไปส่งหอ อย่ามายุ่ง โอเค อยู่ชั้น3ปึ๊บ มึง เดินเข้าไป ไปอยู่ที่เตียงโอเคเรียบร้อย แล้วก็ไปที่ตึก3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 ปึ๊บ ตึก3ชั้น6ไปครับจังหวะนี้ กันตายใช้ไปแล้วด้วย โอ้โหบล็อกอีกแล้ว โอ้โหตัวละครบัง นี่ แห้งไปดิ โอเค มานี่ ปึ๊บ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  และ ชิปหายแล้ว ลืมทำภารกิจเปิดชั้นใต้ดินช่างมันเถอะ แบกแววก็ได้วะ อย่ามายุ่งอย่ามาโล อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง โอเค จะไปข้าง เอาละจบไปหนึ่งตัวละคร เอาละตัวละครต่อมานะครับก็คือเราต้องวิ่งมาคือหน้า ลาน market เรา โอ้โหค้างเลยนะ เรียบร้อยล้ม แล้วก็ทำการ เปลี่ยนหมวก สถานีตำรวจตื้อ วิ่งไปวิ่งไป จึ๊บจึ๊บวิ่งกันมา หยุดก่อนพึ่ง ขอนอกเกมก่อน โอเค โอเคเรียบร้อย อันนี้ ตรงนี้ก็จะมีฉากเห็ดนะครับต้องแป๊บหนึ่งนะขอเข้าไปก่อน ปึ๊บ แล้วก็ทำการ หยุด <coughs> เอาล่ะเมื่อจบฉากเห็ดนะครับก็จะได้บัตรคีย์การ์ดมานะครับ เลยนะ โอเคเราก็ต้องไปที่ใช้บัตรคีย์การ์ดก็คือข้างตึกเราเนี่ยแหละ จะค้างสิลูกโอเค ปัง และเราก็จะได้กลับไปที่เมืองหนึ่ง สักครู่นะครับโอเค
อ๋อเมื่อวานผมเพิ่งซื้อรหัสต่อจากไอ้นี่มา
<laughs> อ่ะ ต่อไปนะครับก็ ออกมาข้างนอกสนิกกี้ไปขึ้นรถตามไป ปรับ เนียน โอเคณตึกแห่งหนึ่ง ในเมืองที่หนึ่ง โอเคเข้าไป สวัสดีครับขอฟาดหน่อยขอฟาดหน่อย ฟาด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  เรียบร้อยแห้ง โอ้ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้ Thank you so much เนี่ยขอบคุณมากนะฮะ เดี๋ยวฉันจะเปิดประตูฮะให้คุณเข้าไปช่วยคนใน นี้อ่ะฮะโอเค แปลแบบ ครับ อะไรล่ะมึงอะ ฮะฮะฮะ ฮะคิดว่าเก่งเฟี้ยวเหรอ ใส่หน้ากากแดงด้วยหน้ากากอินทรี หน้ากากอินทรีแดงซะด้วยเอาดี เรียบร้อยแห้ง สวัสดีครับใส่แถบดำด้วย <laughs> อย่ามายุ่งกับฉัน ทำเวลา ไม่ใช่ห้องนี้ โอเคได้คีย์การ์ดเปิดประตูมาแล้ว จังหวะนี้ ลงไปเอาของก่อน ช่องนี้ ห้องหนึ่ง โอ้โหแถบดำขึ้นมาอีกแล้ว พอดีแหละ โอ้ย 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 ตีแรงจังเว้ย โอเคเอาชุดไปให้พวกเธอ โอเค ต่อไปก็ชั้น2ได้มาแล้วชุดขี้โกงประจำเกม ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งใส่ชุดก่อน Defense 4มีอันเดียวทั้งเกมด้วยนี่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  ตายเถอะขอร้อง โอเค ห้องนี้มีอะไรไม่มีอะไร ไปขึ้นชั้น3 Come on man โอ้ย ชิบหายแล้วเนี่ย เฮ้ยโอ้เวลอัพพอดีโอเคสวย โอ้ยโดนตี ยังไงยังไงฮึ มันยังไงฮึเรียบร้อยแตก โอเคลงไปชั้นใต้ดิน โอเคตอนนี้เธอก็จะเปิดลิฟต์ให้เรานะครับ โอเคตอนนี้ลิฟต์ก็กลับมาใช้ทำงานได้แล้ว และเราก็ต้องไปชั้น2ก็ตัวละครตัวนี้ไม่ยากนะครับก็ตีไปเรื่อยๆแหมบั๊ก ก็เป็นหนึ่งในบั๊กในเกมนะที่ยังไม่อัปเดตนะครับก็คือ ยังไงดีล่ะ บั๊กชั้นตัวหนังสือพวกนี้แหละ ชั้น2อะไรอะไร เก่งเจ๋งเหรอ เก่งเจ๋งเหรอ เก่งเจ๋งเก่งเก่งเจ๋งเก่งเจ๋ง เก่งเจ๋งนี่ไงแห้ง โอเคกุญแจ และก็ลงไปชั้นหนึ่งชั้นสุดท้ายใต้ดิน เพื่อให้เธอนั้นเปิด ระบบนิรภัยให้ ตอนนี้ประตูทั้งหมดก็เปิดแล้ว โอเค ไปชั้น4 <laughs> ชั้น4เขียนชั้น3เลยนะยังชอบ นี่ Come on man Come on Come on man Come on man อุ้ย ตัวไหนมัน อะไรขนาดนี้วะเนี่ย ปั๊มเลือดมา ตัวที่สอง ต้องใส่แถบดำใช่ไหมเนี่ย ครับ โอเค แบกไปครับแบกไป ปาบ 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 โอเครีบหนีไป โอ้โหติด5ดาวพระเจ้า เอ้ยผิดชั้น หายแล้วชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรวิ่งเอาก็ได้ ชิบหายแล้วอย่ามายุ่งไม่ อะไรกันนักกันหนาครับเนี่ยอย่ามายุ่ง วิ่งเล่นเป็นบ้านผีปอบเลยคราวนี้ตอนนี้ ตึ๊ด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  คิดไปเองคิดไปเองมันมีอะไรหรอกแบกคนมาช่วยเฉยคนเป็นลม ปืบ แล้วก็ ห้อง3เอามีคนอยู่เหรอ ฟัก ใครอยู่วะ ฉันจับใครเอาไว้ เอาละเราก็จะได้กองที่สามารถนำทางเราไปเมืองโอนิได้แล้ว ดึง เซฟเกม ค้าง เซฟ โอเคเรียบร้อย ก็ ครบ2ตัวละครแล้วเรียบร้อยเหลือตัวละครหนึ่งก็เอาไปพาดหน้าแล้วกัน ถ้างั้น โชคดี บาย
愛してるよ My love my love 胸の中で My love my love 夢の中へジャイバジャイバまだ冷めないで。愛してるよ My love my love ぼやけて見えないな暗い。